ดวงชะตาของชาวสิงห์นะคะในช่วง สิบห้า พฤษภาคมไปนะคะเรียกว่าเป็นช่วงครึ่งหลังมีดาวไปรวมอยู่ในภพกัมมะถึงห้าดวงนะคะโดยดวงดาวในกลุ่มเหล่านี้นะคะก็ส่งเสริมกับตัวตนของชาวสิงห์นะคะโดยเฉพาะเรื่องงานเรื่องเงินนะแล้วก็เรื่องเสน่ห์ด้วยนะคะจะส่งผลอย่างไรในภาพรวมไปอัปเดตกันได้นะคะท่านใดลัคนาสิงห์รับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า สิงหาคมถึง สิบสี่ กันยายนก็รับฟังได้หากสนใจเรื่องดวงฝากกดติดตามนะคะ ชาวสิงห์นะคะดาวอาทิตย์นะเป็นดาวประจำตัวนะคะย้ายวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะคะเข้าสู่ภพเรือนการงานไปเป็นคู่มิตรกับดาวพฤหัสนะคะก็ส่งผลดีกับตัวตนนะเนื่องจากจะไปเป็น คู่ส่งเสริมนะกับเรื่องของการริเริ่มสิ่งใหม่นะคะการไปเกี่ยวข้องกับโชคดีโชคเฮงนะเรียกว่าจะมีจังหวะถ้าค้าขายก็จะมีช่วงทำกำไรรวดเร็วนะคะเป็นช่วงที่อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ได้ในขณะเดียวกันมันก็อาจจะมีจังหวะที่เป็นมรณะได้ด้วยนะก็คือไปเกี่ยวข้องกับการเคลียร์อะไรเก่าๆเดิมๆนะคะบางอย่างก็จบลงในช่วงนี้ได้นะแล้วก็มีการเริ่มอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆนะไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์โครงการนะคะรวมทั้งดาวพฤหัสนะคะเป็นเจ้าเรือนปุตตะนะก็อาจจะหมายถึงชาวสิงห์นะคะจะมีกิจกรรมเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารเยอะมันเป็นความเปลี่ยนแปลงที่ชาวสิงห์จะต้องไปเกี่ยวข้องนะบางทีก็เรื่องเรียนเรื่องงานต่างๆนะคะ เป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์นะจะได้คู่ส่งเสริมหลายจุดนะเนื่องจากในช่วงประมาณสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะคะดาวศุกร์และดาวพุธนะก็ย้ายเข้าไปรวมด้วยนะคะ ดาวศุกร์นะคะส่งผลดีคือความเป็นเกษตราธิบดีในภพเรือนการงานดังนั้นชาวสิงห์นะคะถือว่าการเปลี่ยนแปลงใดๆนะอะไรที่แก้ไขปัญหาหรือว่าดูไม่ชัดเจนนะคะจะเข้าสู่จุดเสถียรขึ้นนะโดยประมาณ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมไปนะคะใครที่ทำงานในเชิงงานอิสระนะมันก็อาจจะมีงานเข้ามาถี่หน่อยนะคะเป็นจังหวะจะโคนที่ ดีขึ้นนะคะนอกจากนี้ใครที่ตกงานนะก็อาจจะมีโอกาสได้งานใหม่ๆในช่วงนี้ได้นะคะหรือความหมายทั่วๆไปก็คือเรามีภารกิจเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างในช่วงนี้นะที่จะต้องทำมันอย่างสม่ำเสมอนะคะบางคนเป็นเรื่องลูกหลานบางคนเป็นเรื่องงานหรือบางคนช่วงนี้ก็คือได้งานโปรเจกต์ใหม่ๆสำหรับช่วงนี้นะคะจะมีความเกี่ยวข้องกับสังคมนะหากทำงานต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นๆเป็นหมู่คณะนะคะการติดต่อประสานงานจะเข้าสู่จุดที่ดีขึ้นนะเรียกว่ามันจะมีเหตุให้เกิดความราบรื่นนะหากการงานของคุณมันต้องพึ่งพาอาศัยกันหรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับคนหลายฝ่ายหลายส่วนนะคะสำหรับเรื่องเงินถือว่าโดดเด่นเช่นกันนะดาวพุธนะคะเรียกว่าย้ายช่วงปลายเดือนนะก็จะส่งผลดีก็คือไปสนับสนุนเรื่องงานนะคะจะเป็นจังหวะที่ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะไม่ค่อยแปรปรวนนักนะเรียกว่าทำอะไรที่มีความพยายามสูงเหนื่อยยากมากคุณก็อาจจะได้เงินเยอะนะหรือว่าช่วงนี้นะคะหยิบจับโปรเจกต์อะไรใหญ่ๆก็ส่งผลให้ทุ่มเทแล้วก็ได้เงินเป็นกอบเป็นกำได้ด้วยนะคะ สิงห์นะคะเป็นช่วงที่มีดาวการสื่อสารอยู่ในภพเรือนการงานนะช่วงนี้จะมีรับผลเกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อสื่อสารด้วยนะคะเรียกว่ามันจะเป็นสภาวะที่ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะหยิบจับทำอะไรด้วยตัวเองช่วงนี้นะคะถือว่ามันเป็นโชคเป็นลาภการพูดจาโน้มน้าวการพรีเซนต์งานการติดต่อประสานงานหรือการเป็นตัวกลางนะค่อนข้างโดดเด่นคุณก็อาจจะมีเงินง่ายๆเข้ามานะคะหรือว่ายื่นเรื่องวิ่งเต้นช่วงนี้ค่อนข้างราบรื่นนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ รับผลทั้งอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานนะเช่นได้ข้าวของใหม่นะคะหรืออะไรที่ มองไว้เล็งไว้ลดราคาพอดีก็ได้ของราคาถูกมาใช้ในเรื่องการงานการค้าอาจจะหมายถึงอุปกรณ์ไฮเทคเทคโนโลยีโทรศัพท์คอมพิวเตอร์เหล่านี้ได้นะคะสำหรับดาวเมื่อไปรวมอยู่ในภพการงานเยอะนะคะก็ส่งผลนะในช่วงครึ่งหลังนะคะก็จะมีภารกิจหน้าที่ของรับผิดชอบเยอะนะแต่รอบนี้มันก็ได้เงินด้วยนะเนื่องจากดาวการเงินนะคะก็ไม่ได้ติดขัดอะไรนะรวมทั้งอาจมีจังหวะ เดินทางก็ได้ด้วยเนื่องจากดาวอังคารนะคะยังคงอยู่ในภพเรือนมรณะเป็นคู่ธาตุลมกับราหูนะคะ มีจังหวะเดินทางบ่อยได้บางท่านก็เดินทางใกล้บางคนก็เดินทางไกลหรือบางคนเป็นการค้าขายระหว่างประเทศคุณก็อาจจะมีการเดินทางต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะคะยังเป็นช่วงที่อาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านช่องบ้านเรือนนะบางทีก็เป็นเรื่องซ่อมบ้านซ่อมรถนะคะอาจมีจังหวะนะคะติดต่อมาเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ก็ได้ใครที่ประกาศขายอะไรไว้นะบางทีก็คือมีการสื่อสารเกิดขึ้นนะคะอาจจะสำเร็จหรือมาถามข้อมูลเฉยๆนะก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านด้วยนะคะหรือว่าช่วงนี้มีเหตุให้ต้องไปเกี่ยวข้องกับพินัยกรรมเรื่องมรดกเรื่องอะไรที่เป็นสินทรัพย์เก่าเดิมนะคะสำหรับชาวสิงห์ช่วงนี้นะคะถือว่าดวงชะตาพลิกกลับดีขึ้นนะเนื่องด้วยดาวดีๆก็ไปรวมอยู่ในภพการงานนะคะก็อาจจะมีความราบรื่นในเชิงการงานดีขึ้นนะได้หยิบจับทำกิจกรรมที่เราชอบนะคะหรือว่าช่วงนี้นะการทำงานหาเงินมันก็ราบรื่นขึ้นนะดีกว่าในช่วงที่ดาวการเงินติดขัดนะคะรวมไปถึงนะคะกิจกรรมในเชิงศาสนานะก็อาจจะมาเกี่ยวข้องได้นะไปร่วมงานบุญงานบวชงานแต่งนะคะก็เกิดความเป็นสิริมงคลนะอันเนื่องมาจากมีคนชักชวนนะคะหรือว่ามีเหตุนะให้เรื่องของ ชาวสิงห์ช่วงนี้สนใจเรื่องทำบุญเรื่องสายมูเรื่องการเดินทางเพื่อไหว้พระต่างๆนะคะสำหรับสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะช่วงนี้ก็จะมีบางเรื่องนะก็คือเรื่องของดาวคู่ธาตุลมนะคะไปเล็งเรือนการเงินนะก็จะเป็นเรื่องของการตัดสินใจได้นะคะช่วงนี้หากต้อง ตัดสินใจอะไรในเชิงเงินก้อนนะถือว่าต้องคิดอ่านหลายๆรอบนะคะเนื่องจากบางครั้งการตัดสินใจเพียงชั่ววูบส่งผลให้เสียเงินก้อนนะคะทำอะไรช่วงนี้บางทีก็มีจังหวะบานปลายได้เนื่องจากดาวคู่ธาตุในภพมรณะมันก็ส่งผลให้ควบคุมได้ยากในเชิงบัตเจ็ตต่างๆนะหากคุณกำลังหยิบจับทำโครงการหรือลงทุนนะคะเรื่องหงุดหงิดเล็กๆน้อยๆนะก็ยังคงมีอยู่เนื่องจากดาวเสาร์นะคะก็ยังเล็งลัคนาบางทีก็หงุดหงิดรำคาญใจง่ายนะคะหรือว่าเครียดเกินไปวิตกง่ายเกินไปนะบางทีก็จะเป็น เรื่องเล็กๆน้อยๆที่ปะปนอยู่ในช่วงนี้นะแต่อย่างไรก็ดีเรื่องโดยรอบมีสถานการณ์ดีขึ้นนะคะ สำหรับบรรยากาศครัวเรือนนะคะช่วงนี้ดาวปุตตะค่อนข้างโคจรรวดเร็วนะปุตตะก็คือใครมีลูกหลานบริวารมันก็จะไปเกี่ยวข้องเยอะหน่อยนะแล้วก็เดินเร็วด้วยนะคะก็จะเป็นความเปลี่ยนแปลงอันเกี่ยวเนื่องมาจากลูกหลานในบ้านนะช่วงนี้อาจจะเป็นจังหวะจบลงเริ่มใหม่ทางการเรียนการศึกษาการงานนะคะหรือบางท่านก็จะคลุกคลีเกี่ยวข้องกับ บริวารนะหรือการงานช่วงนี้ถ้าเกี่ยวข้องกับคนต่างวัยก็จะมีความคืบหน้านะคะ เรื่องภายในบ้านนะถือว่าดาวพันธุนะคะไปอยู่ในภพเรือนมรณะนะมันก็มีแนวโน้มเป็นความเปลี่ยนแปลงในบ้านได้นะไม่ว่าจะเป็นกิจวัตรประจำวันนะคะการซ่อมแซมปรับปรุงตกแต่งสินทรัพย์นะก็คือเป็นไปได้ในช่วงนี้เหมือนกันนอกจากนี้บางท่านก็คือเดินทางบ่อยไม่ค่อยได้อยู่บ้านก็เป็นแนวโน้มนี้ได้ในบางท่านนะคะสำหรับเรื่องคู่ครองนะคะบรรยากาศในบ้านในครัวเรือนนะมันก็ดูซอฟต์ลงเนื่องจากมันก็จะมีดาวที่ส่งเสริมตัวตนของชาวสิงห์นะคะส่งผลให้อาการปะทะน้อยลงในขณะเดียวกันนะมันก็ยังแฝงไว้ด้วยเรื่องของความหงุดหงิดไม่ได้ดั่งใจอยู่บ้างนะแต่ถือว่าสภาพการโดยรวมของชาวสิงห์ดีขึ้นรอบด้านนะคะ สำหรับชาวสิงห์ที่อยู่กับหมู่เพื่อนหมู่คณะนะคะหรือเป็นโสดนะช่วงนี้ดาวสังคมเป็นเกษตรนะคะมันก็จะมีเหตุนะให้เกี่ยวข้องกับเพื่อนนะคะพี่น้องนะหรือการนัดรวมกลุ่มรวมทีมเพื่อ สังสรรค์ก็ได้นะหรือว่าบางท่านก็คือมักเกาะเกี่ยวอยู่กับเรื่องงานที่เป็นกลุ่มหมู่คณะอยู่นะคะช่วงนี้ดาวคู่เสน่ห์ไปอยู่ในเรือนการงานดังนั้นถือว่าผลงานโดดเด่นอัธยาศัยทางการค้าขายการต่อรองก็โดดเด่นขึ้นมานะเรียกว่าอาจจะมีคนชอบเรานะจากเรื่องผลงานนะหรือว่าอัธยาศัยไมตรีส่งผลดีกับการได้งานหรือผลประโยชน์นะคะสำหรับในเชิงเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะดาวดีๆก็ไปรวมกันแล้วก็เป็นคู่ส่งเสริมกับตัวตนนะคะมันก็อาจจะมีเรื่องของเสน่ห์นิยมดึงดูดเพศตรงข้ามเข้ามาได้นะแต่อย่างไรก็ดีดาวเสาร์ยังคงเล็งลัคนานะคะการคบหาแบบไปๆมาๆส่งผลดีนะคะอะไรที่เจอกันน้อยส่งผลดีนะการอยู่ร่วมกันเจอกันบ่อยๆมักจะทำให้หลายอย่างเนี่ยไม่ค่อยลงตัวนะก็คืออยู่ด้วยกันก็นำไปสู่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะหลายอย่างทัศนคติสวนทางกันนะคะโดยรวมดวงดาวส่งผลในเชิงอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเนี่ยดูจะมั่นคงเสถียรแล้วก็สบายใจทั้งคู่นะคะสำหรับเรื่องทางสุขภาพนะคะช่วงนี้ดาวอริจะถูกกระตุ้นด้วยดาวพระเกตนะก็เรียกว่ามันจะไปกระตุ้นเชิง เรื่องของกระดูกเรื่องเส้นเอ็นปวดกล้ามเนื้อนะคะใครที่เป็นเชิงออฟฟิศซินโดรมช่วงนี้อาจจะ อาจกำเริบได้ระมัดระวังในเชิงการเปลี่ยนอิริยาบถนะแบบรวดเร็วนะบางทีก็เคล็ดขัดยอกเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวสิงห์สายบุญนะคะรับฟังรายละเอียดการบริจาคการเสริมดวงได้ที่ท้ายคลิปนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวสิงห์นะคะขอให้เฮงๆรวยๆได้เงินเยอะๆกันในช่วงที่ดาวไปรวมตัวกันอยู่ในภพการงานนะคะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้ที่เข้าฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะหรือคุณได้แวะเวียนผ่านมาได้ยินได้ฟังนะคะเป็นผ้าดิบสำหรับบริจาคนะคะจากราคาเต็มหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเหลือเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะเป็นผ้าขนาดพิเศษนะเรียกว่าเหมาะสำหรับเรื่องของการทำบุญเสริมดวงเสริมชะตานะคะหรือใครอยากจะทำบุญวันเกิดนะหรือว่าต้องการเป็นผู้ให้เฉยๆนะคะสามารถที่จะให้ทางแอดมินนะคะส่งต่อให้กับกู้ภัยมูลนิธิได้นะคะเป็นสะพานบุญให้หรือว่าให้จัดส่งไปที่บ้านของคุณนะเพื่อไปบริจาคเองก็ได้นะคะวิธีการสั่งซื้อนะคะก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า นะคะมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะแล้วก็แจ้งว่ารับกี่ชุดนะชุดเดียวก็ได้นะคะเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะที่ทางกู้ภัยมูลนิธิก็ใช้ในเรื่องของการห่อหุ้มร่างผู้เสียชีวิตนะคะหรือใช้ในการเคลื่อนย้ายนะคะการปกคลุมหุ้มห่อนะจุดที่ไม่สวยงามหรือไม่เรียบร้อยนะคะท่านใดสนใจนะคะก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามได้ขอให้ทุกท่านนะคะที่ได้รับฟังคลิปนี้นะขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะได้หยิบจับเงินทองก้อนใหญ่เกิดปาฏิหาริย์ทางการเงินนะคะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีขึ้นโดยฉับพลัน